สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ หนูชื่อเมย์ค่ะ วันนี้เมย์จะมาทำเมนูไข่เจียวทรงเครื่องนะคะ เราไปดูวิธีในการทำกันเลยนะคะ ส่วนผสมของเมย์วันนี้จะมีพริกนะคะ จะมีแหนม แหนมของเราก็จะหั่นเป็นท่อนๆแบบนี้เลยค่ะ ใครชอบหั่นแบบไหนแล้วแต่สะดวกเลยนะคะ วันนี้เราจะใส่ต้นหอมด้วย ทีนี้เราก็หั่นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เรามาปรุงเครื่องกันนะคะ วันนี้เมย์ใช้ไข่อยู่สองฟอง ปรุงรสด้วยรสดี วันนี้เราใช้ซีอิ๊วขาวอย่างเดียวนะคะ ซีอิ๊วขาวแล้วก็รสดีค่ะ ช้อนกาแฟไม่ต้องเต็มนะคะ ใส่สองช้อน เราตีไข่ให้เข้ากันเสร็จแล้วเราก็นำไปทอดกันได้เลยนะคะ วิธีในการทอด ทอดด้วยน้ำมันร้อนก่อนนะคะ แล้วค่อยเบาไฟทีหลัง พอไข่ของเราเซตตัวนะคะ เราก็กลับไข่ของเราได้เลยนะคะ เบาไฟลงเพื่อที่จะให้เขาสุกถึงข้างในของเขาค่ะ ไข่เจียวทรงเครื่องของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะ ในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีทุกๆคนค่ะ